สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมานะครับฮอลลีวูดอาจจะเปิดพื้นที่ให้กับความหลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเชื้อชาติและก็เพศของตัวละครนะครับแต่ถ้ามองในมุมของคนรักเพศเดียวกันแล้วก็ดูเหมือนจะยังไม่เพียงพอครับเพราะจากผลสำรวจล่าสุดกลับพบว่ามีตัวละครที่เป็น LGBT อยู่ในภาพยนตร์ระดับบล็อกบัสเตอร์ไม่ถึงร้อยละยี่สิบครับ
My son, it is your time. Get to decide what kind of king you are going to be.
ที่ผ่านมาครับฮอลลีวูดอาจจะประสบความสำเร็จกับการเปิดพื้นที่ให้กับความหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ผิวสีใน Black Panther ซึ่งเป็นภาพยนตร์ผิวสีเรื่องแรกนะครับที่ทำรายได้ดีใน Box Office รวมไปถึงการให้ผู้หญิงได้รับบทฮีโร่เป็นตัวเอกครั้งแรกใน Wonder Woman แต่ดูเหมือนว่าพอพูดถึงเรื่องเพศทางเลือกครับกลับน่าผิดหวังเพราะว่าผลสำรวจล่าสุดของ GLAAD หรือองค์กรต่อต้านการบิดเบือนภาพลักษณ์เกย์เลสเบี้ยนพบว่าหนังจากสตูดิโอฮอลลีวูดส่วนใหญ่ให้พื้นที่ของตัวละคร LGBT ลดลงจากเดิมที่ร้อยละสิบแปด ซึ่งก็ถือว่าน้อยอยู่แล้วเหลือเพียงร้อยละสิบสอง เท่านั้น ทั้งส่วนใหญ่นะครับยังสอบตกเมื่อพูดถึงตัวละครเพศที่สามแถมยังมีมุกตลกล้อเลียนปมด้อยอีกด้วยครับซึ่งถ้าดูตามสถิติแล้วนะครับจะพบว่าคนอเมริกันอายุเฉลี่ยที่ สิบแปดถึงสามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของธุรกิจภาพยนตร์มีถึงร้อยละยี่สิบนะครับที่เป็นกลุ่มคนรักเพศเดียวกัน ซึ่งก็เท่ากับว่าสตูดิโอเหล่านี้นะครับก็สร้างภาพยนตร์โดยไม่ได้สนใจความเป็นจริงของสังคมขณะเดียวกันก็หลงลืมกลุ่มคนดูที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ไปเช่นกันครับ
I'm supposed to be the one that decides when and where and who knows. That's supposed to be my thing.
Disclaimer. This is about to get romantic as F.
แต่พูดแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าฮอลลีวูดจะไม่สร้างหนังที่มีตัวละครเป็นคนรักเพศเดียวกันเลยนะครับก็มีผลงานที่คน LGBT ให้ความสนใจแล้วก็ชื่นชมอยู่มากครับไม่ว่าจะเป็น Love Simon
I care so much about one person that nearly kills me.
เรื่องราวของ เด็กวัยรุ่นที่ต้องปกปิดตัวเองว่าเป็นเกย์จากเพื่อนและครอบครัว
These last few years, it's almost like I can feel you holding my breath.
หรือจะเป็นการ สอดแทรกตัวละครรักเพศเดียวกันใน Annihilation หนังไซไฟของกลุ่มทหารหญิงสุดแกร่ง รวมไปถึงหนังตลกอย่าง Blocker ที่มีฉากเซอร์ไพรส์ที่ตัวละครวัยรุ่นเปิดเผยว่าตัวเองเป็นคนรักเพศเดียวกันกับพ่อแม่ครับ ในมุมมองของ GLAAD ถือว่าส่วนใหญ่ยังทำได้ไม่ดีนะเพราะตัวละคร LGBT แทบไม่มีบทเด่นหรือไม่ก็ถูกทำให้กำกวมจนผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นคนรักเพศเดียวกันหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็น Valkyrie ใน Thor Ragnarok ซึ่งฉากเปิดตัวว่าเป็นคนรักเพศเดียวกันก็ไม่ผ่านออกมาจากห้องตัดต่อรวมถึง Deadpool ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ประกาศว่าเป็นไบเซ็กชวล แต่สุดท้ายครับพอภาพยนตร์ออกมาแล้วถึงสองภาคก็ไม่ได้มีการขยายส่วนในประเด็นของการเป็นคนรักเพศเดียวกันแม้แต่น้อยครับ
I'm not going back. If we go, they will die.
You're weekend sailors, not the bloody Navy. You should be at home.
ด้านประธานของกลุ่ม แกลด หรือซาร่าเคทเอลลิสก็ออกมาบอกว่าทางกลุ่มก็จะพยายามเรียกร้องให้ฮอลลีวูดเปิดพื้นที่ให้กับตัวละครที่เป็นคนรักเพศเดียวกันมากขึ้น โดยคาดหวังว่าอย่างน้อยจะต้องมีตัวละครที่เป็นคนรักเพศเดียวกันในภาพยนตร์ฮอลลีวูดมากกว่าร้อยละยี่สิบภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็หวังว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละห้าสิบในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับกลุ่มคนรักเพศเดียวกันนะครับ ก็เชื่อว่าสื่อบันเทิงที่สะท้อนภาพความเป็นจริงของสังคมจะช่วยให้เกิดการยอมรับมากขึ้นและเด็กวัยรุ่นที่พบว่าตัวเองเป็นคนรักเพศเดียวกัน ก็อาจจะไม่ต้องปกปิดตัวเองอีกต่อไปครับ ที่สำคัญนี่ยังอาจเป็นการการันตีนะครับว่าฮอลลีวูดจะยังได้เงินค่าตั๋วชมภาพยนตร์จากกลุ่ม LGBT ที่จะตีตั๋วเข้าไปชมเรื่องราวของพวกเขาที่จะถูกฉายในภาพยนตร์จอใหญ่ครับ สำหรับภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับก็มีภาพยนตร์ไทยหนึ่งเรื่องนั่นก็คือตุ๊ดตู่กู้ชาติ ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ตลกแนวประจำของพจน์อานนท์ครับผู้กำกับที่หลายๆคนก็คงเดาทิศทางของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ครับ ขณะที่ทางฝั่งฮอลลีวูดก็มีโซโลเป็นหนังภาคขยายของ Star Wars เรื่องราวการผจญภัยวัยหนุ่มของจอมสลัดอวกาศฮันโซโล นอกจากนี้ครับยังมีทัลลี่เรื่องราวของพี่เลี้ยงกะดึกที่ช่วยเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับครอบครัวที่กำลังล่มสลาย
If you want to run off or something, I get that, because I want to do that too sometimes.
ถ้าท่านผู้ชมสนใจภาพยนตร์เรื่องไหนนะครับก็สามารถติดตามหาข้อมูลแล้วก็ไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์ครับ พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ